มาจ้ามื้อนี้จะพามาห่อหมกเด้อจ้ะมาห่อหมกซอยแม่เด้อ
พี่ ดูหลอดใหม่เหลืองมาเลย
นี่จ้า เอาใบยอรองด้วยนะคะ แล้วก็ ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูด้วยค่ะนี่ สูตรของคุณแม่นะจ้านี่ มาห่อกันเลย ประมาณนี้นี่แม่ประมาณนี้นะ พออย่าง อ๋อไม่ต้องห่อใหญ่หลายเดี๋ยวสิได้น้อย แล้วก็ใส่ใบโหระพา โรยหน้าเข้าไปแบบนี้ค่ะ
แมงลักก็ใส่หัวละพานั่นแหละ
มันไม่มีใบแมงลักก็ใช้ใบโหระพาแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาห่อต่อเลย
จะเอามาอย่างไรนั่น
มาเด้อจ้ามาซอยห่อเนี่ยเด้อ
ถ่ายคลิปตั้งที่ ถึงเอกกระด้ง น้ำ
นี่ห่อแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ กับใบเตยนี่แหละใบเตยมาใส่
ใส่ใบลังลักมา
ใส่เลยอ่ะใบโหระพา ใส่แบบนี้ เดียวดิเดียว ไหว นี่ได้แล้วเด้อจ้ะหนึ่งห่อ งามบอกพี่น้อง งามบ่งามก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ
แซ่บ
หนึ่งห่อแล้ว
งามอันงามอยู่กับความแซ่บจ้า
<laughs> เดี๋ยวเอาไปนึ่งแล้วมันก็เละที่เก่าล่ะจ้ะ อย่าลืมใบยอเด้อจ้านี่ใบยอ ห่อหมกนำกันเด้อผู้ใดว่าง ห่อหมกสูตรคุณยายใหม่นะคะ ห่อ ฝากลูกฝากหลานเด้อจ้านี่ ลูกหลานก็มักกินเด้อห่อหมก เดี๋ยววางก่อน รอกินเด้อพี่น้อง
นี่ซอยอยู่ใส่เนาะ ตัดไปเจียว
แล้วก็ตัดทีหลังก็ได้นะ
ก็ตัดไปหลังเนาะ
ตัดทีหลังทีเดียว นี่
หลาย
มันบ่ยากดอกตัด เรียบร้อยแล้วก็ห่อด้วยใบเตยอีกรอบนึง เวลา หนึ่งมันจะได้หอม หอมใบเตยน้ำ ห่อที่สองแล้วจ้า ห่อให้เบิ่งจัก3ห่อเด้อจ้ะพี่น้อง
ยออ่อน
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเบื่อ จัก3ห่อก่อน ใบยอ ใบยอก็ปลูกอยู่หลังบ้านบ่ต้องไปซื้อเด้อจ้ะ สูตรนี้ แซ่บกินข้าวเกือบเบิดหม้อแล้วเด้อจ้ะ โหระพา ใส่ใบโหระพาแมงลักมันไม่มีนะคะ แมงลักกะ ปลูกไว้บ่ทันได้ใหญ่ ชึบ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  ห่อที่3แล้วเด้อ นี่จ้า ได้ห่อที่3แล้ว พอได้อยู่เนาะ <laughs> เบิ่งคุณแม่ห่อ อันนี้ของคุณแม่ห่อคุณ
ออกบ่งามว่าเขาคือกันนั่นล่ะ
งามบ่งามแต่ว่ามันขอให้มันแซ่บ
โอ้ยมันแซ่บอย่างเดียวพอใช้ได้
หน้าตาไม่ดี แต่แซ่บ แต่เขาว่าอะไร หน้าตาไม่ดี แต่มีความแซ่บนะคะ นี่นะคะห่อหมก สูตรคุณยายไม้จ้า